ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องของจีนกันก่อนนะครับก็เลยเรียกว่าก่อนหน้านี้มีการประท้วงมาค่อนข้างหนักเนาะเพราะว่า มีมาตรการที่เข้มงวดเพิ่มมากขึ้นคนก็เริ่มทนไม่ไหวเพราะว่าโอ้โหเรียกได้ว่าคุมเข้มกันมาสักโอ้โหระยะหนึ่งแล้วนะครับเรียกได้ว่ามาตรการ Zero Covid ทำให้หลายๆคนค่อนข้างอึดอัดมากๆนะครับจนทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้รัฐบาลจีน เหมือนจะเริ่มทำการผ่อนปรนนะครับเนื่องจากการที่มีคนมาประท้วงเนาะหรือว่าประชาชนไม่ไหวแล้วนะครับก็ซอส่งสัญญาณที่จะเลิกควบคุม โควิดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีเลยนะครับผมก็น่าจะทำให้หลายๆคนได้ใจชื้นหรือว่าได้ผ่อนคลายกันมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการที่ทางจีนออกมาผ่อนปรนเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะในแง่บวกนะครับว่าโอเคอาจที่จะมีการใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็การผลิตสินค้าต่างๆก็น่าที่จะได้รับผลกระทบที่ลดน้อยลงไปนะครับแต่ก็ต้องรอดูในเรื่องของสถานการณ์ของน้ำมันเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่าทางจีนมีการผ่อนปรนเหมือนกันพอผ่อนปรนปุ๊บคนใช้รถเยอะก็ได้มีการใช้น้ำมันเยอะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับก็ เอ่อต้องรอดูกันต่อไปผมไม่รู้อนาคตอยู่แล้วนะก็ยังไงคิดว่าก็คงเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับการที่ลดในเรื่องของการควบคุมน่าจะส่งผล ในเรื่องของการผลิตหรือว่าในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรที่ดีกว่ายิ่งถ้าทางจีนให้ประชาชนของเขาออกมาจากประเทศของเขาได้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศอื่นๆหรือว่าอย่างประเทศไทยเรานี่แหละเนาะที่มีคนจีนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับก่อนหน้านี้เนาะแต่ในขณะนี้ผมอยู่แถวพระรามเก้าก็ คนจีนน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนที่อยู่อยู่ที่อื่นอ่ะคือไม่ได้อยู่ที่เมนแลนด์อ่ะเออมาเที่ยวค่อนข้างเยอะอย่างเช่นตลาดจอร์จอย่างเงี้ยถ้าใครได้ไปเที่ยวก็จะสังเกตว่ามีมีคนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งคนจีนตอนนี้ยังไม่มาเนาะไม่อยากคิดเลยนะครับถ้าคนจีนมาเนี่ยน่าที่จะโอ้โหเพียบนะครับน่าแล้วก็น่าจะส่งผลที่ดีต่อประชาชนชาวไทยหรือว่าคนที่ทำงานในด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กันบ้างนะครับก็ถือว่าปิดเหนือเส้น สองร้อย วันนะครับหรือถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าเอาไว้นับเทรนด์ได้เหมือนกันนะครับว่าถ้า ราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยก็มองได้ว่าเออโอเคตอนนี้ไม่ได้ bearish แล้วหรือว่าเป็น กลับฝั่งคือเป็น bullish แล้วนะครับหรือว่าอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้นั่นแหละเนาะกับการถ้าอยู่ใต้เส้นสองร้อยวันเนี่ยก็หมายความว่าเทรนด์ในขณะนั้นยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดเดือนนะครับเพื่อนๆ ครั้งแรกในรอบเจ็ดเดือนที่ ตลาดหุ้นอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่เหนือ เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน อันนี้เป็นไปได้ไหมที่จะเกิดความคึกคัก หรือว่าจะเปลี่ยนเทรนด์หลังจากนี้นะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมีหลายๆคนก็ออกมาเตือนนะว่ายังไม่ขึ้นจริงหรอกนะครับ น่าจะลงไปอีก หรือว่า recession มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเฟด pivot เนาะหรือว่าถ้าเขาโอเค มีการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นเลยเนาะ หลังจากนั้นก็มักที่จะร่วงลงมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ หลายคนก็กังวลว่าว่าเป็นแบบนั้นแหละว่า โอเค เฟดต่อให้มีนโยบายที่ดีเพิ่มมากขึ้น แต่หุ้นต่างๆก็ยังลงต่อสักพักหนึ่งหรือว่าสักครึ่งปีอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเรามองดูอนาคตเนาะถ้ามันกลับมานะ อันนี้คิดแบบกาวๆหรือว่าคิดแบบเออโลกสวยนะครับว่าเออถ้ามันกลับมาจริงล่ะหรือว่าถ้ามันเริ่มที่จะกลับมาแล้วเหรียญไหนที่ราคามันยับยุยี่มากๆ และถ้ามันไปถึงแค่ครึ่งหนึ่งของ all time high ก่อนหน้านี้ ผลตอบแทนที่เยอะที่สุดนะครับก็คืออันดับหนึ่งคือ The Graph หรือว่าเหรียญ จี อาร์ ที นั่นแหละนะครับซึ่งในขณะนี้ราคามันลงมาแรงมากๆเนาะถ้ามันพุ่งกลับขึ้นไปแค่ครึ่งหนึ่งของของ all time high เก่านะฮะ ก็จะได้รับผลตอบแทนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเกือบๆนะเป็น พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะรองลงมาเป็น Solana Solana นะครับก็โอเคละราคาร่วงลงไปค่อนข้างแรงนะเพราะว่ามีในเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ ไปก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับหลายคนก็กังวลว่า Solana จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่หรือว่าไม่มีพี่ใหญ่อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ แล้วเนี่ย น้องน้องๆจะว่ายังไงแต่ผมคิดว่าเขาน่าที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองนะว่าโอเคไม่มี back ใหญ่แต่ก็ต้องโตได้ด้วยตัวเองซึ่งถ้าโตได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้มี back ใหญ่เนี่ย อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะว่าจะได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้ากลับมาแค่ครึ่งหนึ่งของ all time high เนี่ยก็จะอยู่ราวๆสัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะกว่าหลายๆตัวเยอะกว่า Enjin เยอะกว่า Fantom เยอะกว่า Near เยอะกว่า Aave เยอะกว่า Uniswap นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่แล้วกันที่ ถ้ามันกลับมาได้ก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงกว่าเหรียญอื่นๆในณขณะนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าราคามันตกไปค่อนข้างแรงจากวิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ เดือนที่แล้วเต็มๆเดือนเลย นั่นแหละนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin สู้กับ Bitcoin ใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมากันบ้างนะครับก็ อันดับหนึ่งก็คือ Doge นะครับหรือว่า Dogecoin หรือว่าเหรียญน้องหมานั่นแหละนะครับเติบโตมากว่าคือเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในย้อนหลังไป เก้าสิบ วันนะครับรองลงมาเป็น เอช ที นะหรือว่าหัว B นะครับแล้วก็ Quant แล้วก็ Litecoin เอ็กซ์ อาร์ พี Link บี เอ็น บี นะครับนอกนั้นก็ ยังแดงอยู่นะ Matic ก็ลบนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Cake ลบ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเพิ่งรู้ว่าเค้กนี่ราคาไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะครับ อ่าโอเค Bitcoin Cash Fantom เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ Uniswap Tron Bitcoin Bitcoin ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใน เก้าสิบ วันหลังสุดนะครับก็หลายๆเหรียญก็ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเหรียญเล็กๆนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเหรียญที่เติบโตกลายเป็นเหรียญมีมซะอย่างนั้นหรือว่าเหรียญน้องหมาซะอย่างนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ BlackRock กันบ้างนะครับก็ได้ออกมาพูดถึง อนาคตนะ อันนี้จากทาง ซี อี โอ หรือว่าคุณ Larry Fink นั่นแหละนะครับ พูดถึงว่าคือเขาค่อนข้าง bullish นะกับโลกบล็อกเชนนะครับ แต่เขาไม่ได้ bullish ในในแง่ของเหรียญใดเหรียญหนึ่ง เขาไม่ได้บอกแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะ แต่คือเขามองว่าอนาคต เทรนด์ในเรื่องของการนำเหรียญ ขออภัยนำหุ้นหรือว่านำ asset ต่างๆเนี่ยเข้าไปวิ่งอยู่บนบล็อกเชน เพื่อที่จะลดในเรื่องของ barrier หรือว่าการกีดกันระหว่างประเทศเนี่ยให้ลดน้อยลง แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำลง อารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยเราสามารถเอาหุ้นไทย หุ้นประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นไปอยู่บนบล็อกเชนทำเป็นโทเค็นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าโลกคริปโตเนี่ยมันสามารถโอนไปโอนมาโดยได้ต้นทุนต่ำมากๆถูกต้องไหมซึ่งถ้าเราเอาหุ้นไปทำเป็นเหรียญหรือว่า tokenize มันเป็นเหรียญได้เนี่ยหรือว่าเป็นคริปโตได้หรือว่าใช้เทคโนโลยีของตัวบล็อกเชนได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะให้ต่างชาติเข้ามาซื้อ หรือว่าเราก็ไปซื้อต่างชาติได้ หรือว่าการทำธุรกรรมการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น asset ต่างๆ การเข้าถึงการลงทุนต่างๆ ระหว่างประเทศมันจะง่ายขึ้น แล้วก็ cost ต่างๆ มันต่ำลงมากนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เสริมด้วยนะว่าการที่เอาบล็อกเชนเข้ามาใช้ หรือว่าการที่ทำเหรียญขออภัยการที่ทำหุ้นต่างๆ ให้มันขึ้นอยู่บนบล็อกเชนหรือว่า tokenize มันเนี่ย มันจะช่วยทำให้ instant settlement นะครับ หรือว่าอย่างที่เราเห็นนะว่าการโอนไปมันก็ settle ทันทีก็คือจบทันทีไม่ต้องมีใครมาแบบวุ่นวายนะครับเรียกได้ว่าโอนแป๊บเดียวถึง settle ทันที แล้วก็ค่าแก๊สต่ำมากๆ อันนี้เขาพูดถึงค่า fee นะเพราะว่ามันค่า fee มันต่ำนะครับ หรือว่าต้นทุนในการทำธุรกรรมมันต่ำลงนั่นแหละ เขาก็มองว่าเทคโนโลยีนี้มันจะช่วยทำให้ธุรกิจในด้านของ service แล้วก็บริการเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันก็จะขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็น่าจะทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงแบงก์ก็มีโอกาสเข้าถึงแบงก์ถ้าในประเทศนั้นๆ โอเค ในเรื่องของแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันแบงก์ต่างๆ อาจจะไม่ค่อยดีถูกต้องไหมแต่เขาก็สามารถที่จะไปใช้งานแบงก์ต่างๆ ที่อยู่ต่างประเทศ แต่ก็คิดอีกมุมหนึ่งก็คือ ก็สามารถที่จะให้ประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ดูดเงินออกไปได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่การคั่นกันระหว่างประเทศมันก็ลดน้อยลงถูกต้องไหมการที่จะมาแย่งชิงตักตวงน้ำเนี่ยเราก็ไปตักตวงเขาได้ เขาก็มาตักตวงเราได้ ก็จะมีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่บางคนอาจจะมองว่าดี บางคนอาจจะมองว่าไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะคิดหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ รวมถึง BlackRock ก็เรียกได้ว่าโดน เอฟ ที เอ็กซ์ ไปนะยี่สิบสี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบๆ หนึ่งพัน ล้านบาทนั่นแหละนะครับ ก็ได้ลงทุนไปใน Exchange อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ แต่ก็เงินน้อยนะครับสำหรับ ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญเนาะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเศษตังหลังตู้เย็นนะครับ เพราะว่า BlackRock เป็นอีกหนึ่ง asset management ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ถือ asset รวมๆ สิบ trillion สิบ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โคตรใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเอาด้วยกับโลกบล็อกเชนนะ แต่ก็ เอ่อต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการ halving ในตอนปี สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยเนาะในแต่ละครั้งที่จะ halving เนี่ย มันก็ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด วัน ห้าร้อย วัน ห้าร้อย วัน มักจะเป็นหลุมก่อนการ halving หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าประมาณสัก สี่ห้าร้อย วันน่ะ ก่อนที่จะเกิดการ halving ของ Bitcoin อ่ะ ช่วงนั้นน่ะมีโอกาสเป็นหลุม ซึ่งมันก็ตรงกับตอนนี้นี่แหละนะครับผม ตอนนี้นี่แหละ ตอนนี้เราแท่งเดือนนะ แท่งเดือนตอนนี้มา สิบหก เดือนแล้วนะครับ สิบหก มัน สิบหก แท่งแล้วเนาะ หรือว่า สี่ร้อยแปดสิบหก วันแล้วในขณะนี้ก่อนที่จะ halving นะครับ ซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นหลุม ได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ ผมก็คงตอบไม่ได้ มันอาจจะมีแท่งแดง สิบแปด เมตร มาอีกแท่งหนึ่งก็ได้นะครับ เราค่อยขึ้น อันนี้ก็ไม่มีใครรู้เนาะ ซึ่งค่าเฉลี่ยก็จะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบสี่ แท่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบหก แท่งก็ถือว่า ถ้าจะหลุมแล้วก็คงจะเป็นไปได้ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเอาคอยอย่าง Luna Classic กันบ้างนะครับ วันนี้พุ่งขึ้นมาเป็น Double Digit ยิ้มเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีการ burn เนาะสำหรับเหรียญ Luna นะฮะ ตอนนี้ burn เข้าไปรวมๆแล้วกว่า สามสิบห้า billion นะครับ หรือว่า สามหมื่น กว่าล้านเหรียญ Luna นั่นแหละนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ ก็ถือว่า burn ไปเกือบๆจะหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั้งหมดนะครับ ก็เดือนหน้า burn กันต่อไปเนาะสำหรับการ อ่า burn เหรียญ Luna Classic ที่จะให้มันออกไปจาก supply นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงวิกฤต Luna มันมิ้นเหรียญ Luna Classic ออกมาเยอะมากๆนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการ burn อยู่ในขณะนี้เนาะ ก็รายใหญ่ที่สุดที่ burn เนี่ยก็คือเป็น Binance นั่นแหละนะครับ ซึ่ง Binance จากเดิม burn ทุกๆวันจันทร์ถูกต้องไหมหรือว่าทุกๆอาทิตย์ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น burn ทุกๆเดือน เรียกได้ว่ารวมกันมาทั้งหมดแล้วก็ช่วย burn ให้นั่นแหละนะฮะ ก็ มันสิ้นเดือนพอดีเนาะ วันนี้วันที่สองก็คือ burn ไปเมื่อวานนี้นี่แหละนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ Luna เกิดความคึกคักขึ้นมาอยู่ในณขณะนี้ ยังไงต้องขอแสดงความยินดี กับแฟนๆ Luna ด้วยแล้วกันนะครับ พัมเลยนะครับ พุ่งเลย ในณขณะนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวจาก Twitter พี่คิม DeFi Daddy กันบ้างนะครับ ก็เขาได้บอกนะว่าใครใช้ DeBank อยู่นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราเอาไว้เช็คกระเป๋าเงินเราได้นี่แหละว่ามี เหรียญหรือว่ามีเงินอะไรเท่าไหร่ ดูง่ายดีนะครับ ก็สามารถเช็ค portfolio ได้บน DeFi นะครับ อย่าลืมไป Connect Wallet ดูนะ ซึ่งก็ ก็ เขาบอกว่า ห้าหมื่น คนแรกจะได้มิ้น เอ็น เอฟ ที ของ DeBank ฟรี หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะ เผื่ออนาคตจะมี AirDrop ด้วยหรือเปล่า ก็ลองเข้าไปใช้กันดูนะครับสำหรับเว็บไซต์ DeBank นะ search ดูใน Google ก็ได้นะครับ ก็จะเจอ เอ่อ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงาม ลองดูแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ลุ้น เอ็น เอฟ ที แล้วก็ได้ลุ้น AirDrop กันนั่นเองนะครับ สำหรับ Luna Classic นะครับ ก็ยังไงขอให้ แฟนๆชาวไทยยิ้มได้แล้วกันนะ เพราะว่าผมเข้าใจว่าคนไทยน่าจะชื่นชอบ Luna Classic กันอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ก็สมมติถ้าเป็นผมเนาะผมก็จะใช้ตัว อี เอ็ม เอ ง่ายๆ สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ให้มัน confirm bar หก บาร์ตามสูตรใน EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin นี่แหละนะครับ โอเค มันอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันให้เรา มันให้ผลตอบแทนเราค่อนข้างดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของ ตัวระบบของเรามากมายนักเนาะ ซึ่งถ้าเราดูเนาะก่อนหน้านี้เวลาที่ราคา Luna Classic อยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า วันได้ หก วันเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณแท่งแท่งลูกศรแบบนี้เนาะ ในตัว TradingView มันเซตได้นะครับ ซึ่งใน EBOOK อย่างที่อย่างที่บอกว่าก็สอนไปแล้วด้วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งในขณะนี้มันกำลังจะมาแตะเส้น สามสิบเก้า วันอยู่นะ แต่มันจะไม่ได้อยู่เหนือนะครับ อาจจะรอสักให้มันขึ้นมาสมมตินะ ถ้ามันขึ้นมาอยู่ได้ หก วัน พอมันมีสัญญาณลูกศรปุ๊บ ผมว่าลูกศร <laughs> โอเค พอมันมีลูกศรปุ๊บ โอเค อาจที่จะหาจังหวะย่อแล้วเข้าก็ได้ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ไม่ได้แนะนำในการลงทุนอยู่แล้วนะ ก็ลองพิจารณา กันดูแล้วกันนะครับ รวมถึงอย่างเช่น มันมีหลายเหรียญเหมือนกันนะที่ที่อยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า วัน แล้วก็ย่อเนี่ย ก็มีโอกาสนะ อย่างเช่นคัพเอง เจฟิน เจฟินอยู่เหนือมาได้ สาม วัน รอสักพักหนึ่งนะครับ หรือว่า จี เอ็ม เอ็กซ์ ก็อยู่เหนือมาได้เนี่ย พอมีสัญญาณปุ๊บ อย่างเงี้ย ค่อยๆหาจังหวะในการเข้าเนาะ ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะ ก็อันนี้ผมได้โพสต์ไปในตัว Exclusive Content แล้วด้วยนะ แล้วก็เห็นมีเอ่อ ดี วาย ดี เอ็กซ์ อ่า หรือว่าเหรียญที่เป็นเกี่ยวกับตัว Exchange ที่เป็น DeFi เนาะ ช่วงนี้ก็ เกิดความคึกคักขึ้นมานะฮะ ก็มีสัญญาณซื้อในช่วงตรงนี้นะครับผม ในตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ แล้วเนาะ แต่มันย่อลงมา แต่มันจะไม่มีสัญญาณขาย เพราะว่ามันย่อลงมา มันหลุดก็จริง แต่มันยังหลุดไม่ถึง หก ครั้งไง หรือว่าหลุดไม่ถึง หก เดย์ หรือว่า หก หก บาร์นั่นแหละนะครับ ก็เลยยังไม่มีสัญญาณขายก็ ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึง Bitcoin ตอนนี้ก็ยังอยู่ไม่เหนือเส้น สามสิบเก้า วันนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ตอนแรกมีก่อนวิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า เดย์ ตรงนี้นึกว่าจะคึกคักแล้วนะฮะ เจอ เอฟ ที เอ็กซ์ ลงมาร่วงเลยนะครับนะ ก็รอกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้น อีกหรือไม่นะครับ ก็ยังไงขอให้ฟินๆ กันละกันนะครับ ลองเข้าไปดูเนาะ มีอะไรอีกไหม ตืดๆ Aptos Aptos มียังไม่มีสัญญาณนะครับ เอ่อ Lido เป็นไงบ้าง Lido ยัง โอเค โอ พี โอ พี อยู่เหนือมาได้ สาม วันละ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ พี อีกสัก สองสาม วันน่าที่จะมีสัญญาณขึ้นนะ ถ้ามันยังยืนระยะอยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า เดย์ ได้นะครับ Uniswap Uniswap ยัง เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ยัง โอเค ก็ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ เดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ